โอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับ map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นั่นเองนะครับผม ก็นี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นทางด้านของตัวเอ่อ Christmas Box นะครับผม Christmas Box สอง นั่นเองนะ ซึ่งตัวนี้เลยนะครับผมเป็น Orange Head นะครับผมหัวส้มนั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้สามารถเปิดได้จากกล่องคริสต์มาส เอ่อ Box สองเลยนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็นกล่องนี้เลยนะ มันก็จะเอาตัวเครื่องหมายคำถามเครื่องหมายคำถามออกไปนะครับผม ก็เราสามารถกดนี้ได้เลยจะได้ตัวนี้มานั่นเอง ก็ตอนเลเวลหนึ่งนะครับผม damage หนึ่งพัน หนึ่งพัน พอดีนะครับผม หนึ่งพัน ถ้วนเลยโอเคนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์ นะครับกดไลค์คนละเล็กคนละน้อยให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย โอเคเดี๋ยวผมขอทำการฟาร์มเงินสักครู่นะครับผม ก็น่าจะนานแหละนะ เดี๋ยวผมขอฟาร์มเงินก่อนนะครับผมแล้วเรามาเจอกันอีกรอบนั่นเองนะ ไปเราวาร์ปไปกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคตังค์ผมพร้อมแล้วตอนนี้อยู่สี่แสนนะครับผมก็น่าจะพอแหละ นะครับสำหรับตัวหกดาวนะเออลืมบอกนะครับตัวนี้เป็นตัวหกดาวนะครับผม ตัวกล่องกล่องหนึ่งก็หกดาวเหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราขอขายตัวนี้แล้วไปวางข้างหลังดีกว่านะครับผม โอเคเดี๋ยวเราขอเปิดเอฟเฟกต์นะครับผมแล้วก็วางกันเลยดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมวางตรงนี้แล้วกันปึ๊บนะครับผม นี่นะครับสำหรับเอฟเฟกต์นี่อย่างเท่นะครับผม ผมไม่รู้นะมันมาจากเรื่องอะไรนะครับผมใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราอัพกันเลยดีกว่านะใช้ตังค์หกร้อยห้าสิบบวกแค่ damage เจ็ดร้อยห้าสิบ อัพไปเลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากก็บวกแค่ damage นะครับโอเคขั้นต่อไปนะครับผมบวกห้าระยะแล้วก็บวก หนึ่งพัน damage แล้วก็บวกแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนท่านะครับผม Spirit Lock นะครับผมใช้ตังค์ หนึ่งพัน ในการอัพนั่นเองนะอัพไปเลย แล้วเรามาดูท่ากันดีกว่านะครับผม อืม skill มัน smooth smooth ดีนะครับผม ท่าก็ประมาณนี้ก็ถือว่าเท่ใช้ได้นะ เป็นการต่อยต่อยพื้น ยกหินขึ้นนะครับผม หินก็แตกกระจาย นะ ตอนนี้ damage อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับผม ระยะ สามสิบสองจุดห้า Special Attack เหมือนเดิมนะ ต่อไปบวกแค่ damage นะครับผมบวก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ค่าอัพ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม ก็อันต่อไปก็มีอะไรมากนะครับผมบวกแค่ damage เหมือนกัน หนึ่งพันห้าร้อย ค่าอัพ สองพัน นะครับผม อัพไปเลย ตอนนี้ damage อยู่ที่ ห้าพันหกร้อย นะครับผม อัพขั้นต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับผมแค่บวกระยะขึ้นมา ห้า นะ แล้วก็บวก damage หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ใช้ตังค์ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ เริ่มใช้ตังค์เยอะละ มันเริ่มใช้ตังค์เลยยะ มันเริ่มใช้ตังค์เยอะแล้วนะครับผม โอเคกดอัพไปเลยนะครับผม ตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับผม เลเวลหนึ่งเท่านั้นนะ อันนี้เลเวลหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผม อัพขั้นต่อไปบวก สิบ ระยะ บวก เจ็ดหมื่นห้าพัน damage นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนท่านะครับผมเป็น Crusher เออใช่ Crusher ใช่ไหมอ่ะพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ใช้ตังอัพ หนึ่งแสนนะครับผม เดี๋ยวเราอัพกันเลยดีกว่า พึบ ไหนดูซิ โอ้โอ้เหมือนปล่อยพลังคลื่นเต่าไงก็ไม่รู้ แต่ตีเร็วนะครับผม ห้าวิก็ถือว่าไม่แย่นะ ก็ถือว่าเป็นกล่องที่ดีเลยนะครับผม เปรี้ยง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมสำหรับความเร็วในการโจมตี โอเคนะครับผมขั้นสุดท้ายนะครับผม เอ่อมันใช้ตังค์เยอะจัง แปดแสนนะครับผมบวก damage หกแสนนะครับผม ตอนนี้ damage อยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับผม ก็ถือว่าเยอะนะ ก็ถือว่าเยอะนะครับผม แต่อัพขั้นต่อไปใช้ แปดแสนนะ บวก หกแสน damage นะครับผม เดี๋ยวเราอัพกันเลยดีกว่านะครับผม เปี้ยง แต่ถือว่าตัวนี้ระยะไม่ได้ไกลนะครับผม อันนี้คือมันจะแย่นิดนึงนะครับผม ระยะมันไม่ได้ไกลมากนะ ตอนนี้ damage อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับผม โคตรเยอะ แต่ระยะไม่เยอะนะ ระยะอยู่แค่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า แต่ถ้ามี orb ระยะก็น่าจะไปไกลกว่านี้นะครับผม ทุกคนคิดเห็นยังไงกับตัวนี้นะครับผมว่ามันก็ใช้ได้นะครับผม หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ damage แล้วก็ Special Attack ห้า ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ถือว่าตีเร็วนะสำหรับตัวนี้ แต่สำหรับใครที่ไม่มีก็มันสามารถ trade ได้นะครับผม trade กล่องของขวัญน่ะ trade กล่อง Christmas Box แล้วก็เอาไปเปิดได้ ก็นะครับผมสลับตัวนี้ Orange Head หัวส้มนะครับผมชื่อหัวส้ม What the fuck bro โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็มีมาเท่านี้แหละนะครับผมสำหรับตัว Orange Head นั่นเองนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งของผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านั่นเอง See you again ครับผม เดี๋ยวเรากล่อง Christmas Box สามนะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกรอบนะครับผม บ๊ายบาย